กำลังจะออกนอกบ้านอีกแล้วค่ะ นี่คือการเริ่มต้นปฏิบัติการ 3 วันแห่งการรับพลังของเรา 10:40 นาทีแล้วค่ะ เมื่อเช้าตื่นไม่ทัน เสียจังหวะมากเลยค่ะ ว่าจะไปนั่งรอพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้จำได้ เพราะสมัยก่อนอะ เวลากลับมาเจอพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเลยจำได้ติดตาว่ามันขึ้นตรงมุมตึกตรงเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังทันอย่ามัวแต่โม้มากต้องรีบออกรถ จริงๆมันก็ยังไม่ได้มีเสียงผุดขึ้นมาจากข้างในหรอกค่ะว่า ให้ไปที่ไหนเพราะว่ามีอีกแผนหนึ่งคือ 11 11 11 เหลืออีก 4 40 ใช่ไหม50 60 แล้วก็10เหลืออีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ยังไม่มีเสียงบอกเลยว่าให้ไปที่ไหน แต่ถ้าที่คิดว่าจะไปได้ก็จะมี หนองประจักษ์ มีตรงเนี้ยค่ะ ในซอยตรงข้างหลังค่ายเสนีนะคะมันจะมีที่หนึ่งที่เราชอบไปนั่งแต่ว่า ตรงนั้นมันก็ไม่ค่อย work หรอกเพราะว่า นั่งแล้วมันกังวลคนผ่านไปผ่านมาเยอะ ผ่านไปผ่านมาเยอะก็มองเราอะค่ะเราเป็นสาวสวยนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆเขาจะต้องคิดว่าเราอกหักแน่เลยแต่เปล่า เราไม่ได้อกหักหรอก เฮ้ยเราจะไปไหนดีวะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ดูนี่สิคะ เพียบเลยค่ะ หมอนผ้าห่มนี่หมอนโปรดของเราค่ะสีเขียวเนี่ยค่ะเป็นหมอนของป๊าป๊า เราแอบเอามาเองคุณแม่ไม่รู้หรอก เป็นมรดกชิ้นเดียว ที่เราได้จากที่บ้านนอกนั้นก็ไม่ให้อะไรเราสักอย่างนู่นกระเป๋า นู่นเสื้อผ้า นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ นี่กระเป๋าใบโปรดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปละเดี๋ยวเราขับไปคิดไปละกัน อาจจะเป็นเพราะว่า ชอบตำหนิตัวเองอีกอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอะไม่ค่อยขี้เกียจไม่ค่อยชอบเข้าสมาธิ จิตเราก็เลยไม่ได้นิ่งเหมือนพวกนักปฏิบัติทั้งหลาย ที่พอเขาอยากรู้อะไร เสียงข้างในของเขาก็จะดังปาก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 มาใช่ไหมคะแต่ของเราไม่ใช่ ของเราอะกว่าเขาจะบอกอะไรทีก็ เฮ้ยเราก็ต้องรอ เพราะเราพูดมาก <laughs> เขาบอกมา เขาพูดเพราะคุณปรินดาคุณพูดมาก ฉันอยากจะบอกอะไรคุณฉันก็ไม่ได้บอกเพราะคุณไม่เงียบ ถ้าคุณพูดฉันก็ไม่ได้พูดเขาบอกเราว่าอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะเลิกพูดแล้วก็ฟังเขา ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ